และอย่างที่ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับได้กล่าวว่าในปี 2568 นะครับเป็นปีของโอกาสที่จับต้องได้ และจะสร้างผลงานที่เป็นรูปธรรม สร้างสิ่งฝันนะครับหรือว่าที่เกิดขึ้นได้จริงนะครับแล้วก็จะทำให้นโยบายกินได้ตามที่พูดเอาไว้นะครับโดยไปติดตามได้จากคลิปวิดีโอนี้ครับ
เป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งนะครับแม้แต่กรุงเทพก็ยังไม่เคยมีโอกาสที่จะเข้ามาเลยครับ
ปัญหาคืออย่างที่บอกหนึ่งน้ำท่วมสองถนนทำไมงบไม่มาสักทีหนึ่ง
บ้านมันก็จะมีราคาแพงจับต้องไม่ได้
ล้านกว่า2 ล้าน3 ล้านอะไรคือมันไม่น่าจะเป็นความจริงได้สำหรับเรา
ค่ารถค่าเรือค่าน้ำค่าไฟ คนไม่มีก็ไม่มีคนรวยก็รวยเหลือแค่กี่สิบบาท
ทุนโอดอสนะครับก็เป็นการให้ทุนระยะยาวเรียนจบจนถึงระดับปริญญาตรีตอนได้รับทุนนะครับคือเป็นโอกาสที่ดีมากที่ได้ไปเรียนรู้ที่ต่างประเทศครับระยะเวลา7ปีเป็นระยะเวลานานที่สามารถที่จะใช้ชีวิตในต่างประเทศได้ผมคิดว่าการศึกษาก็คือเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของการพัฒนาของผมก็จะเป็นรุ่นสัญญาใจว่าหากเรียนจบแล้วก็ขอให้กลับมาทำงานที่เมืองไทยครับ
ตอนรับนโยบายมาเนี่ยเราก็คุยกับชาวบ้านก่อนเราก็จัดทำประชาคมแล้วก็เสนอไปแก้ไขเรื่องท่อระบายน้ำเมื่อก่อนนี้น้ำจะท่วมตลอดตอนนี้ไม่มีละ
บ้านเอื้อเนี่ยมันก็มีราคาที่เราจับต้องได้เดือนละ 2,500
มีความสุขที่มีบ้านหลังแรกผมก็ต้องขอขอบคุณรัฐบาลชุดที่ให้คำว่าบ้านเอื้ออาทรสำหรับคนที่ยากไร้หรือว่าไม่มีบ้านอยู่
เงินนี้สำคัญกับเราไหม
โอ้ยสำคัญเลยเนาะเลยมาซื้อเครื่องตัดหญ้า
พอได้เงิน10,000 บาทป้าก็ดีใจมาก ป้าก็เลยมาซื้อรถ
ผู้ที่ไม่มีเงินที่จะต่อยอดไปทำมาหากิน ได้มีทุนต่อยอดเพื่อไปประกอบสัมมาอาชีพ มาเลี้ยงครอบครัวให้อยู่สุขสบายยิ่งขึ้นครับ